สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมี เหรียญ10 บาทนะครับ ที่มีเพื่อนๆส่งมาขายนะครับในราคา 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ เรื่องต่อมานะครับจะเป็นเหรียญเกี่ยวกับเหรียญ10 บาททั้งหมดนะครับวันนี้เป็นเหรียญ10 บาทปี 2557 นะครับ ที่มี2บล็อกนะครับแล้วก็มีเรื่องเหรียญ10 บาทที่ผมรับซื้อแล้วก็ไม่ได้รับซื้อล่าสุดนะครับอัปเดตให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับคนไหนนะครับ ดูคลิปผมและชอบนะครับหรือว่าอยากสนับสนุนผมนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แชร์ไปใน Facebook หรือในกลุ่มเหรียญอะไรก็ได้นะครับ ถือว่าทำบุญแล้วกันนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเริ่มก่อนนะครับไอ้เรื่องเหรียญ2 บาทนะครับที่ยังมีเพื่อนๆส่งมาขายผมนะครับ ผมจะบอกว่าเหรียญ2 บาททุกปีพศผมไม่ได้รับซื้อนะครับตอนนี้ผมไม่ได้รับซื้อเลยนะครับและที่มีแบบยังเข้ามาเรื่อยๆก็เป็นเหรียญ2 บาทปี 2512 ครับเนี่ยครับเหรียญสภาพแบบนี้ครับ เหรียญ2 บาทปี 2512 นะครับที่ทุกคนชอบเข้าใจผิดนะครับว่ามันมีส่วนผสมของเนื้อทองคำนะครับ ทั้งที่ผมก็เคยบอกไปแล้วนะมันคลิปมันไม่มีจริงครับเหรียญรุ่นนี้ผมบอกไปตั้งนานแล้วก่อนที่จะช่องอื่นๆจะพูดกันอีกผมบอกไปตั้งนานแล้วลองไล่คลิปดูครับ ผมบอกอยู่แล้วมันไม่มีจริงอยู่แล้วนะครับก็ยังมีคนที่หลงเชื่อช่องที่มันให้ข้อมูลหลอกๆนะครับก็ยังมีนะครับ ผมไม่ได้รับนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะขายจริงก็ต้องไปส่งไปช่องนั้นนะครับที่เขารับกันนะครับ เหรียญ2 บาทนี่ผมตัดปัญหาเลยผมเลยไม่รับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ปีไหนครับสีเงินสีทองอะไรเนี่ยก็ว่าไปนะครับผมไม่รับเลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้รับเลยอย่างเงี้ย ปี51สีทองเหลืองอะไรก็ไม่รับนะครับเนี่ยครับปี50อะไรก็ไม่รับนะครับ ทั้งหมดเนี่ยไม่รับทั้งนั้นนะครับ ให้ทำความเข้าใจกันใหม่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอยู่จริงหรอกครับเราอย่าไปหาเลยนะครับผมสงสารนะครับสงสารเพื่อนๆนะครับที่โดนหลอกนะครับ ถ้ายังไงนะครับก็ อย่าไปดูอย่าไปติดตามช่องไหนที่มันแบบข้อมูลที่เรามันไม่ชัดเจนราคาเวอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เราอย่าไปดูเขาเลยนะครับเสียเวลาทำมาหากินนะครับผมเตือนได้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคนมาดราม่าผมหาว่าผมไปว่าช่องอื่นเขาอีก นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปเริ่มก่อนเลยนะครับ เริ่มที่เรื่องเหรียญ10 บาทนะครับของปี 2557 นะครับที่มันมี2บล็อกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ดูเป็นความรู้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเหรียญ10บาทนะครับปี 2557 นะครับจะมีอยู่2บล็อกนะครับลองดูนะครับ ดูไม่ยากหรอกครับ มองตาเปล่าอาจจะรู้นะครับ นี่นะครับเราลองดูตรงเลข7เลข5นี่ไว้นะครับ นี่แล้วก็ตรงพศนี่ครับลองดูนะครับ อันนี้คือบล็อกที่1นะครับและนี่คือบล็อกที่2นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เลข7ตัวเล็กนะครับ จะมีเป็นบล็อกเล็กกับบล็อกใหญ่นะครับเนี่ยครับ ดูสอสารานะครับ ดูหางนะครับ นี่ อันนี้คือบล็อกเล็กนะครับ แล้วก็ดูเลข7เลข5นะครับนี่คือบล็อกเล็กนะครับ เนี่ยครับดูแบบ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้เทียบให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้บล็อกใหญ่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงหัว ของสอสลาเนี่ยจะอยู่ใกล้กับตัวนะครับเห็นไหมครับ ตรงสอสลานะครับลองดูนะครับถ้ามองจริงมองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นนะครับ นี่บล็อกเล็กอีกทีหนึ่งอ่ะ นี่นะครับตรงหางนะครับดูตรงหางสอสลานะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับหางจะสั้นๆนะครับบล็อกเล็กหางจะสั้นกว่านะครับ นี่หางจะสั้นกว่านะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมจะลองเทียบเหรียญทั้งสองเหรียญให้ดูนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี2บล็อกนะครับลองดู นี่ครับดูง่ายๆนะครับ มีบล็อกเล็กกับบล็อกใหญ่นะครับเหรียญปี 2557 นะครับ นี่ลองดูนะครับความแตกต่างมันมองเห็นได้ชัดนะครับตัวอักษรอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนด้านหน้าให้ดูมั่งครับด้านหน้าก็เหมือนกันครับก็เห็นชัดเจนนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดู เนี่ยครับ ด้านซ้ายเป็นบล็อกใหญ่นะครับ ด้านซ้ายเป็นบล็อกใหญ่ด้านขวาเป็นบล็อกเล็กนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับหวังว่าคงจะได้ความรู้มากไม่มากก็น้อยนะครับ และส่วนเรื่องต่อมานะครับเหรียญแบบไหนที่ผมไม่ได้รับนะครับ เหรียญนี้ก่อนเลยนะครับเหรียญปี 2537 นะครับที่เป็นเนื้อเกินแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้รับนะครับ อย่างเงี้ยนะครับไม่ได้รับนะครับนะ แล้วก็เป็นเหรียญพวกเหรียญหลังเรือเรือเล็กเรือใหญ่อะไรก็ไม่ได้รับนะครับ เหรียญอย่างนี้ผมยังไม่ได้รับนะ นี่ นะครับ ปี37ไม่ได้รับเลยถ้าเป็นเนื้อเกินขนาดนี้นะครับ แล้วก็เหรียญ ที่เป็นแบบลักษณะแบบว่าไส้เลื่อนอะไรอย่างงี้นะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เลื่อนน้อยๆเลื่อนอะไรเงี้ยผมจะรับก็ต้องเลื่อนเยอะๆเลยนะถ้าจะรับนะครับแต่ถ้าเลื่อนน้อยๆเลื่อนนิดหน่อยๆนิดๆหน่อยๆผมไม่ได้รับนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ไอ้สระอูหายผมก็ไม่ได้รับนะครับ ให้เข้าใจตามนี้นะครับเพราะว่ามันมีหลายช่องนะครับที่เขาแบบไอ้นี่ให้ข้อมูลกันมาแล้วมันก็แบบ มันจะทำให้เพื่อนๆสับสนนะครับ บางทีก็ส่งมาผิดช่องมั่งอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองดูนะครับ ช่องผมรับง่ายๆครับรับง่ายๆครับเหรียญ10บาทนะครับรับแบบธรรมดาพื้นฐานก็รับนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นพวกแบบปีธรรมดาทั่วไปครับปี41อะไรเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยรับง่ายๆไม่ต้องพระเศียรเอียงพระเศียรขวางอะไรนะครับ เอาแค่ตรงปีก็พอนะครับเหรียญปี41นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับที่รับล่าสุดนะครับเป็นมีปี41นะครับ ปี41แล้วก็ปี34นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีแบบที่ผมรับแบบเฉพาะบางคนก็ ปี34ปี42 43 44อะไรอย่างงี้นะครับแต่41นี่รับหมดตลอดนะครับแต่ถ้าเป็น42 43 44อย่างเงี้ยครับผมจะดูนะครับถ้าคนไหนมีเหรียญน้อยๆผมก็จะช่วยรับซื้อนะครับ ให้แบบว่าคุ้มค่าส่งอะไรอย่างงี้นะครับแต่ราคามันก็ไม่ได้แพงครับแค่ถั่วๆกันไปครับเฉลี่ยไปนะครับเพราะว่าบางช่องเขายังไม่ได้รับหรอกครับเขารับตั้งแต่ปี41ใช่ไหมผมก็รับ พวกปีอื่นๆให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญปี53 54ตอนนี้ผมปิดรับไปแล้วนะครับ53กับ54นะครับที่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ผมปิดรับไปแล้วนะครับเข้าใจกันตามนี้นะครับ แล้วเหรียญที่จะส่งมาขายผมก็อย่าล้างผิวหรืออย่าให้มันมีสนิมมากนะครับหรือว่าไงนะครับขอเป็นผิวเดิมๆจะดีที่สุดนะครับ แล้วเราเรื่องต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเหรียญนะครับ ที่ มี เพื่อนๆ FC นะครับส่งมานะครับจะขายผมเหรียญละ 10,000 บาทนะครับนี่ผมจะให้ดูนะครับ เป็นเหรียญนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับเห็นถึงความแปลกว่าครับ นี่ครับลองดูนะครับ เหรียญอย่างนี้นะครับ เป็นปี55นะครับเนี่ย นี่คือเหรียญปี55นะครับเห็นมาเทียบกันดูนะครับ เพราะว่าเหรียญอย่างนี้มันไม่แปลกหรอกครับสำหรับผมนะครับไม่แปลกนะครับ บางคนอาจจะดูว่าแปลกนะครับเหรียญอย่างนี้นะครับอาจจะมีราคาหรือเปล่าแต่ผมไม่มีราคานะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ถ้าจะมีราคานะครับมันต้องน้ำหนักมันต้องดูที่น้ำหนักก่อนด้วยนะน้ำหนัก เป็นอันดับที่2ครับตอนแรกดูจากพื้นผิวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ส่องให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ถ้าลองดูดีๆเห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นรอยเหมือนแบบว่ามันไม่ได้เป็นเหรียญตัวเปล่าเหรียญอะไรที่มันปั๊มไม่ติดหรืออะไรนะครับไม่ได้ error coin นะครับ เหรียญนี้มันจะคมๆนะเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เป็นรอยแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยครับเห็นไหม มันจะมีรอยเฉือนคมๆอย่างนี้นะครับแล้วเป็นรอยเจียนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นี่คือเจาะเจียผิดพลาดนะก็เลยแหว่งๆออกไปตรงนี้นะครับตรงขอบนะครับเราต้องดูให้มันละเอียดนะครับ ถ้าจะซื้อก็คงไม่ซื้อครับเหรียญละ10,000นะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นของคุณนุชนะครับคุณนุชนะครับคุณพี่นุชนะครับเหรียญนี้นะครับที่เขาส่งมานะ พอเขาดูไม่เป็นนะครับเขาก็เลยอยากส่งให้ผมดูให้หน่อยว่ามัน เป็นที่การผลิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเขาไม่มีที่ช่างที่อะไรนะครับเขาก็เลยอยากส่งให้ผมดูให้หน่อยครับ เพราะเขาเชื่อนะครับว่าผมแบบพูดความจริงว่ามันเป็นยังไงนะครับ นะครับ ลองดูนะครับเนี่ยเหรียญอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่แบบ ที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับเดี๋ยวเอาวิธีที่มันชัวร์ๆนะครับผมก็จะใช้นี่ครับตาเครื่องชั่งนะครับ เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับมันก็จะชัวร์ที่สุด นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเหรียญปกติทั่วไปนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 8.5 กรัมนะครับลองดูนะครับ นี่ครับ 8.49 คือ 8.5 นะครับประมาณนี้นะครับ มันจะหย่อนได้นิดหน่อยนะครับนี่ครับลองดูอีกที เนี่ยครับ 8.48 อะไรประมาณนี้นิดเดียวนะครับ 0.02 นะครับ แล้วลองมาดูเหรียญนี้นะครับเหรียญที่ บอกว่าเป็นตัวเปล่านะครับเนี่ยครับลงมาเหลือ 7.86 นะครับห่างกันตั้ง 0.6 นะครับ 0.6 นะครับน่าจะได้นะครับ ถือว่าห่างกันเยอะนะครับลองดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับ 0.6 นะครับแต่ถ้าเกิดเหรียญนี้นะครับถ้ามันหนักประมาณ 8.4 8.5 นะครับอย่างเงี้ยอาจจะมีราคาได้นะครับเพราะว่ามันน้ำหนักมันได้นะครับ แต่ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็มันก็ไม่ถึง 10,000 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับสำหรับผมนะถ้ามันน้ำหนัก ได้ 8.5 อะไรเงี้ยผมก็ไม่ซื้อครับถึง 10,000 บาทนะครับ เพราะว่าใครจะซื้อก็ซื้อแล้วครับอันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับไม่ได้บังคับนะครับ แต่ผมไม่ซื้อนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆคนอื่นอยากส่งมาขายนะครับ ผมซื้อเหรียญง่ายๆเนี่ยแหละครับโอเคนะครับ ยังไงก็ดูไว้เป็นความรู้นะครับ เพื่อจะได้เข้าใจและจะได้แบบไม่ต้องคิดมากนะครับเหรียญบางเงี้ยเหรียญนี้บางทีเนี่ยไปฝากธนาคารเขาส่งคืนมาเรามาเลยนะเพราะเขาบอกว่าเหรียญชำรุดนะครับ บางทีเราขาดทุนนะครับเวลาเราได้รับตังทอนมาเราอย่าดีใจนะ ว่าได้เหรียญพิเศษหรือเหรียญแบบ rare item หรือว่าอะไรนะครับ มันไม่ได้ rare ครับตรงนี้ นะครับ มันเป็นเหรียญที่ชำรุดนะครับเกิดจากฝีมือมนุษย์นะครับให้ผมตีคร่าวๆนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนมีก็ลองส่งไปขายช่องอื่นครับเผื่อเขารับนะครับ แต่ผมไม่ได้รับนะ โอเคนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวก็ถ้ามีเหรียญตามที่ผมบอกนะครับ พวกเหรียญ10บาทเหรียญอะไรอย่างนี้นะครับ พวกพระเครื่องนะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ ที่ ID Line นะครับ AON นะครับ CHANNEL 888นะครับ On Channel 888นะครับ ถ้ายังไงนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ